มีอยู่ในที่ใกล้พระภิกษุทั้งหลายอยู่ในวิหารได้ยินเสียงมนุษย์ชาวบ้านเจรจากันชนทั้งหลายไม่อาจจะเดินตรงไปได้ เพราะเหตุภูเขาและแม่น้ำเป็นอาทิกั้นอยู่นี่ หนทางอันใดเป็นหนทางเป็นปกติ ที่จะไปบ้านนั้นบัณฑิตพึงวัดทวนออกไป ทวนออกไปให้ได้ห้าร้อยชั่วคันธนูออกคันธนูนะคะโดยหนทางนั้น แปลว่า ทางที่ก็เดินต้องวัดออกไปจากทางนั้นช่วยห้าห้าร้อยธนูจึงควรจะอยู่ อันหนึ่งหนทางที่จะไปบ้านนั้น บุคคลจะพึงไปด้วยนาวา บัณฑิตพึงถูเอาถือเอาให้ได้ห้าร้อยชั่วคำธนูโดยหนทางเรือนั้นทั้งทางบกและทางเรือ อันหนึ่งอาการอารัญญิกะภิกษุรูปใด ปิดหนทางที่จะไปมาโดยโอกาสนั้น เพื่อจะยังองค์แห่งบ้าน อันตั้งอยู่ในที่ใกล้ให้สำเร็จ อารัญญิกะภิกษุ นี้ชื่อว่า ธุดงค์ โคจระ ทุชื่อว่าธุดงคโจระ คล้ายๆกับว่า ไปตั้งที่อยู่แล้วก็ เขตทางนี้ไม่ให้ใครเดินมากั้นเสียแล้วก็ ไปปลูกเป็นไอ้ กระท่อมหรือใบไม้อะไรบางๆอยู่อย่างนั้นนะฮะธุดงค์ในป่าเนี่ย ภิกษุ ที่ปฏิบัติอย่างนี้ชื่อว่าธุดงคโจระ ธุดงคโจรหรืออะไรนี่ อันหนึ่งแหละพระเถระ อันเป็นพระอุปัชฌาย์ และพระเถระ อันเป็นพระอาจารย์ ของพระอรัญญิกะภิกษุ นั่นเป็นไข้ อรัญญิกะภิกษุนั้นไม่ได้ ไม่ได้ที่สบายจะรักษาไข้ก็พึงนำนำอุปัชฌาย์เป็นอาทิไปสู่เสนาสนะอันใกล้บ้านและพึงกระทำอุปถากอย่างนี้ก็ได้ไม่ขาดเลย อันหนึ่งอารัญญิกะ ภิกษุ พึงออกจากคามัน เต ตะเสนาสนะในเวลาเช้ามืด ยังอรุณให้ตั้งขึ้นในที่อันประกอบด้วยองค์แห่งอารัญญิกะธุดงค์ ถ้าและว่าอาพาธแห่งพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์เจริญเจ็บป่วยมากในเวลาที่จะยังอรุณให้ตั้งขึ้นอารัญญิกะภิกษุนั้นพึงกระทำซึ่งกิจของพระเถระอันเป็นอุปัชฌาย์และพระอาจารย์นั้นภิกษุนั้นก็มีธุดงค์มิได้บริสุทธิ์ แปลว่า ก่อนละจะไปก่อน อรุณขึ้นนะฮะ เพราะว่าเจ็บมาก ภิกษุนั่นก็จะต้องพาอุปัชฌาย์ไป รักษาพยาบาลเข้าไปในบ้านนี้ ก็ชื่อว่า ธุดงค์นั้นก็ยังไม่ขาดดอก แต่ว่าไม่บริสุทธิ์ ชื่อว่าไม่บริสุทธิ์คือจำเป็นละจะต้องไป ในเวลานั้นจะรออยู่จนกระทั่งถึง อรุณขึ้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ก็ต้องไปอันนี้ก็ ธุดงค์นั้นที่สมาทานไว้ก็ไม่ขาดแต่ว่าไม่บริสุทธิ์ อิทะมัสสะวิธานัง วิธานะแห่งอรัญญิกะธุดงค์บัณฑิตพึงรู้ดังนี้ อันหนึ่งถ้าจะว่าโดยประเภทนั้นอารัญญิกะธุดงค์ภิกษุนี้มีสามประการ คืออุกฤษและมัชฌิมะอย่างกลางนะคะและมุทุกะคืออย่างต่ำเป็นสามประ ประการดังนี้พระอุกฤษ อย่างสูงนั้นภิกษุนั้นพึงยังอรุณให้ตั้งขึ้น ในอารัญญประเทศ สิ้นกาลทั้งปวง มัชฌิมะภิกษุ ได้เพื่อจะอยู่ในคามันตะเสนาสนะ สิ้นฤดูฝนสี่เดือน นี่อย่างอย่างอุกฤษน่ะ อยู่ ตลอดไป สิ้นกาลทั้งปวงเลยแต่ว่ามัชฌิมะเนี่ย อธิษฐานได้ว่าแปลว่าจะอยู่ธุดงค์พรรษานี้ สี่เดือน ประมาณสี่เดือนคือออกพรรษานะคะ อยู่จนถึงพอออกพรรษาแล้วก็ ไม่อยู่ต่อไปละวันนี้ก็สมาทานเนี่ยอยู่ได้เพียงสี่เดือนนี่อย่างกลาง มุทุกะภิกษุนั้น จะ ภิกษุนั้นได้เพื่อจะอยู่ ในคามันตะเสนาสนะ และเหมันตะฤดูหนาวด้วย อันหนึ่งอารัญญิกะภิกษุทั้งสามนี้ ออกจากอารัญประเทศฟังธรรมเทศนาในคามันตะเสนาสนะ ในการควรแก่อาจารย์กำหนด ที่ว่าอรุณจะตั้งขึ้น ธุดงค์ก็ไม่ได้ทำลาย ถ้าหากว่า ถ้าถ้าหากว่าอย่างกลางกับอย่างต่ำแล้วก็ ออกได้ ออกไปได้นะออกไปจากที่ในในป่าที่สมาทานไว้อะ แต่ว่าไม่ได้ออกไปไหนนะ ออกไปฟัง ธรรมเทศนา ที่ อาจารย์กำหนดไว้ว่าเวลาเท่านั้นเท่านี้อะไรเนี่ยจะเป็นบ่าย หรือจะเป็นเช้าอะไรก็แล้วแต่ เนี่ย ธุดงค์นั้นก็ ไม่ได้ทำลายสำหรับอย่างกลางกับอย่างต่ำนะคะ ถ้าอย่างอุกฤษก็ไม่ได้ อันหนึ่งฟังธรรมเทศนา คือว่าเท่าที่สมาทานไว้อะอย่างอุกฤษหมายถึงว่าที่สมาทานไว้แล้วอ่ะกำหนด เท่าไหร่เนี่ยนี่หนึ่งปีหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ต้องอยู่เรื่อยไปเชียว ออกจากนั้นไม่ได้เลย อรุณจะตั้งขึ้น ไม่ได้เลยจะไม่มีจิตไปไหนนอกจากแต่ว่าจะไปบิณฑบาตหรืออะไรนี่ อย่างนั้นเท่านั้นแหละ ไม่ได้เลยจะไปฟังธรรมก็ไม่ได้จะไปอะไรก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้าอย่างกลางกับอย่างต่ำก็ได้แต่ว่าไปที่อื่นไม่ได้นะนอกจากจะไปฟังธรรม เกี่ยวกับการศึกษาอะไรนี้ถึงจะได้ อันหนึ่งพระธรรม กถิกะเถระผู้แสดงธรรมบรร ลุกขึ้นจากอาสนะแล้ว ถ้าแลว่า อารัญญิกะภิกษุนั้น คิดว่าอาตมาจะนอนเสียสักครู่หนึ่งถึงจะไปแต่ว่าจบแล้วล่ะเทศจบแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนอนพักไว้ที่ที่ศาลาแต่ที่ฟังเทศนั่นแหละ ไม่มีใครแล้วอยู่สักครู่หนึ่งจึงจะไป เมื่อหลับไปแล้ว อารุณตั้งขึ้น ธุดงค์แห่งพระภิกษุนั้นก็ทำลาย ไม่ได้ <laughs> ตื่นขึ้นเผลอไปหลับไปอย่างนี้อ้าวธุดงค์ก็ ทำลายแล้วเสียแล้วต้องสมาทานใหม่นะฮะ อันหนึ่งพระภิกษุทั้งสามจำพวกนั้นยังอรุณให้ตั้งขึ้นในคามันตะเสนาสนะโดยชอบใจตน ธุดงค์ของพระภิกษุทั้งหลายนั้นก็ทำลายทั้งอย่างสูงอย่างต่ำอย่างกลาง แปลว่า ไม่เอา อรุณฉันฉันจะเอากะว่า กะเขตที่ ธุดงค์ไว้ว่า อรุณฉันจะถือกำหนดเอาว่า สองโมงเช้า ตั้งขึ้นถ้าไปกำหนดเอา บางบางองค์ก็ ไปเอาว่าฉันจะถือตั้งแต่โมงเช้าอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือบางองค์ก็จะถือเอาแล้วตามชอบใจแปลว่าสะดวกเมื่อไหร่ก็จะถือว่าฉันจะถือเอาอรุณตั้งเขตแค่นี้อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ทำลายหมดทั้งสามเลย อายะเมตถะเทโทการทำลายในอารัญญิกะธุดงค์บัณฑิตพึงรู้ดังนี้ อันหนึ่งอานิสงส์ ในอารัญญิกะภิกษุธุดงค์นั้นคืออานิสงส์ในข้อที่อยู่ป่านะคะ องค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาค ตรัสสรรเสริญไว้ว่า อารัญญิโกภิกขุ พระภิกษุที่มีอารัญญิกะธุดงค์เป็นปกตินั้น จะทำอารัญญสัญญาไว้ในจิต ควรเพื่อจะได้สมาธิที่ตนยังไม่ได้ และควรเพื่อจะรักษาไว้ซึ่งสมาธิที่ตนได้แล้ว สำหรับธุดงค์นะ ที่อยู่ในป่านะคะ มีอานิสงส์อย่างนี้ สัทธาปิสะ อัตตมโน อันหนึ่งพระบรมศาสดาย่อมมีพระหฤทัยชื่นชมแก่ภิกษุที่มีอารัญญิกะธุดงค์เป็นปกติ พระพุทธเจ้าสรรเสริญ ผู้ที่มีอยู่ป่าสมาทานธุดงค์อยู่ในป่าเป็นปกติ องค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคตรัสเทศนาสรรเสริญไว้ว่า เตนาหะนาคิตัสสะภิกขุโนดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระตถาคตมีพระหฤทัยชื่นชม แก่นาคิตะภิกขุ เพราะเหตุว่านาคิตะภิกษุนั้น ทรงธุดงค์คือมีอยู่ในอารัญญะละลาวป่าเป็นปกติอสัพอสัปปายะรูปาทโย รูปและเสียงและกลิ่นรส และโผฏฐัพพะโผฏฐัพพารมณ์ทั้งปวง มิอาจสามารถจะยังจิตให้ภิกษุอันอยู่ในเสนาสนะอันสงัดให้ฟุ้งซ่านได้แปลว่าไม่ชวนให้จิตฟุ้งซ่านไปนะฮะก็ให้ตั้งอยู่ได้ในสมาธิ พระภิกษุที่อยู่ในอรัญญเสนาสนะนั้นปราศจากสะดุ้งจิต แล้วแหละย่อมจะละซึ่งอาลัยในชีวิต แต่ว่าก็ต้องไม่กลัวตายด้วย จะปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้ากลัวตายก็อยู่ไม่ได้ ซึ่งอาลัยในชีวิตยินดีซึ่งรสแห่งความสุขอันบังเกิดแต่วิเวกคือเกิดแต่สงบนะฮะจิตใจสงบ ในหนึ่งสภาวะที่จะทรงไว้ซึ่งธุดงค์ มีปังสกุล บังสกุลและธุดงค์เป็นอาทินะ ก็สมควรแก่พระภิกษุที่ทรงอรัญญิกะธุดงค์นี้คือมาอยู่ป่าด้วยแล้วก็ ควรจะใช้ผ้าบังสกุลด้วย สองข้อนี้แหละไปรวมกันได้ ก็สะดวก เนี่ยพระพุทธเจ้าก็สรรเสริญมากนะคะ ธุดงค์เนี่ย แต่ว่า ไม่ติด ถ้าพระ องค์ใดที่ ไม่สมาทานธุดงค์ไม่ปฏิบัติธุดงค์ก็ได้ แต่ว่าให้ศีลแปลว่าปาฏิโมกข์ให้สมบูรณ์แล้ว ก็ได้ อย่างนี้ ได้ ท่านก็ไม่ได้ติเตียนว่าผู้ที่ไม่ไปทำธุดงค์นั้นน่ะ จะเสียหายอะไรก็ไม่ได้ติเตียนแต่ว่าไม่สรรเสริญ ก็ลองคิดดูก็แล้วกัน ไม่ติเตียนแต่ไม่สรรเสริญ แต่ว่าพระที่ไปสมาทานธุดงค์เนี่ยอย่างในข้ออรัญญิกะหรือบางสกุลใช้ผ้าบางสกุลนี้นะคะ เนี่ยพระพุทธเจ้าสรรเสริญ นั่นสิ ทีนี้ ที่ถูกแล้วแล้วก็ ไม่ไม่ติแต่ว่าไม่สรรเสริญก็ยากนะคะไอ้การสรรเสริญเนี่ยพระพุทธเจ้าสรรเสริญ ผู้ปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์หรือที่เป็นไปเพื่อ สามารถจะประหารกิเลสทั้งปวงได้ อันนี้แหละเป็นความสรรเสริญของพระพุทธเจ้า ถ้าหากว่าพระภิกษุ รูปใด ปฏิบัติเคร่งครัดเอาชนะกิเลสได้ อันนี้ก็สรรเสริญก็ถือว่าเป็นไปเพื่อ บรรลุ ผลคือบรรลุพระนิพพานคือความสิ้นทุกข์ได้อย่างนี้ก็สรรเสริญแต่นี้ภิกษุที่ไม่สามารถจะไปอย่างนี้ได้ ก็ถือพระพุทธเจ้าก็ไม่ติแต่ว่าอยู่ในกรอบของพระวินัยปฏิโมกข์แต่ก็ไม่สรรเสริญ ก็ไม่สรรเสริญก็เพราะเหตุว่าการที่อยู่ในที่นั้นน่ะ ยากที่จะเป็นปัจจัย คือนอกจากพระภิกษุที่ฟังธรรมและสำเร็จใช่ไหมถ้าภิกษุที่ยังไม่สำเร็จถ้าบุคคลนี้ท่านก็วางไว้หลายอย่างถ้ายังไม่สำเร็จแล้วแต่ว่ายังอยู่ในหมู่อย่างนั้นไม่ปฏิบัติพยายาม เคร่งครัดที่จะทรมานกิเลส ให้มันหมดไปด้วยวิธีใดจะเป็นการทรมานอยู่ป่าฉันหนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จึงเป็นปัจจัยที่จะห้ามปรามกิเลสได้ พระพุทธเจ้าก็สรรเสริญนี่ไม่ไปทำก็ได้อยู่ในหมู่ก็แหละแต่ก็ไม่เป็นปัจจัยคิดดูนะอันนี้เห็นไหม อยู่ในหมู่สงฆ์ที่ออกจากบ้านแล้ว แล้วก็ถือว่า กิเลสก็ยังคุกคามอยู่ได้ ใช่ไหม แต่ว่าศีลน่ะปฏิโมกข์ก็ไม่ผิดก็ได้ แต่กิเลสนั้นมันมีหลายอย่างเพราะฉะนั้น ก็ยังพระพุทธเจ้า ก็ยังไม่สรรเสริญ ในส่วนที่จะทำกิเลสให้สิ้นไป แต่ส่วนพระที่ไป สมาทานธุดงค์นี้ได้ก็พระพุทธเจ้าก็สรรเสริญก็ถือว่าผู้นั้นมีข้อปฏิบัติมีปัญญามีฉันทะศรัทธา ที่จะทำให้ล่วงทุกข์ไปได้ นี่อยู่ป่าอยู่ในป่าแล้วไอ้อยู่ใน หมู่ภิกษุแล้วนะ แต่ว่า ไม่ออกไปธุดงค์เท่านั้นแหละ ก็ยัง ก็ยังไม่สรรเสริญ แต่เมื่อผู้ใดออกไป พยายามเคร่งครัดปฏิบัติธุดงค์ นะ ก็ไม่ใช่ของง่ายนี่อย่างคนอย่างเรานี่กิเลสหนาปัญญาหยาบเนี่ยทำไม่ได้แล้วพอ อ่านนี้ก็น่ากลัวจะแล้วโอ้โหทำไม่ได้ใช่ไหม ได้ฟังอย่างนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นอย่างนี้ท่านพระพุทธเจ้าก็สรรเสริญพระพุทธเจ้าไม่ได้ติเตียนเลย ผู้ที่ปฏิบัติเคร่งครัด นะ ไม่มีไม่มีเลยจำกัดกิเลสหรือทรมานกิเลสไม่เป็นไปตามใจกิเลส ไอ้ที่เราอยู่เดี๋ยวนี้เราเราเนี่ยเราฟังดูอย่างนี้เราโอ้โหไปลำบากทรมานกิเลสเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคลำบากเปล่าๆใช่ไหมไอ้กิเลสก็อยากละ แต่ทรมานมันก็ไม่ไหว และเราก็บอกว่าโอ้ลำบากเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะไปทำอย่างนั้นน่ะ มันเป็นการทรมานร่างกายหรือว่าเคร่งครัดเกินไปเนี่ยจะเป็นปัจจัยแก่กิเลสตัณหาอะไรก็ว่าไปว่าไปไอ้กิเลสตัณหาเนี่ย ท่านไปทรมานกิเลสนะแต่ละข้อละข้อน่ะไม่ได้ทำเพื่อเป็นปัจจัยแก่กิเลสเลยแต่ทีนี้เราทรมานกันไม่ไหว ก็เลยตามใจกิเลสก็เลยหาว่าไม่จำเป็นจะต้องออกไปอย่างนั้นหรอกอยู่ที่ไหนก็ได้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ติเตียนเลยผู้จะวิรัตจำกัดกิเลสตัดปัจจัยของกิเลสได้มากเท่าไรพระองค์ก็สรรเสริญนะ ไม่ใช่จะติเตียนว่าไม่ควรไม่ใช่อย่างนั้นนี่เราก็ฟังดูเหตุผลด้วย เพราะงั้นถ้าใครจะกล่าวว่าโอ้ไม่จำเป็นจะต้องออกไปอย่างนั้นเลยอย่างเงี้ยจะต้องไปลำบากทำไมจะต้องไปทรมานทำไมอยู่ในบ้านช่องเราก็มีความสุขสบายก็ดีกว่าปฏิบัติได้อย่างเนี้ย อันนี้ก็เราก็เทียบเคียงดูกันแล้วกันนะ อันนี้มันมีเหตุผลที่จะตรงกันได้ไหมนะคะ พระภิกษุ ที่อยู่ในอารัญญเสนาสนะนั้นปราศจากสะดุ้งจิต แล้วและย่อมจะละเสียซึ่งอาลัยในชีวิตยินดีซึ่งรสแห่งความสุขอันบังเกิดแต่วิเวกนะฮะนี่ท่านยินดีและท่านพอใจท่านไม่ได้ลำบากหรอก ไอ้คนที่มีกิเลสน่ะเห็นว่าการออกไปอย่างนั้นน่ะ การออกไปห่างจากกิเลสน่ะลำบากนี่มันเป็นเรื่องอำนาจของผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่นะจึงมีความเห็นอย่างนี้ของท่านไม่ลำบากเลยเมื่อออกไปแล้วไอ้กามสุขต่างๆที่มันจะมารบกวนจิตใจท่านให้กระวนกระวาย ยินดีบ้างยินร้ายบ้างอย่างนี้ ไม่มีท่านสงบแล้วจากอาการอย่างนี้เพราะฉะนั้นความสุขที่เกิดจากวิเวกนี้น่ะ ท่านพอใจยิ่งเหลือเกินอยู่ได้ไม่งั้นท่านจะอยู่ได้ยังไงเรายังไม่เคยพบน่ะ เนี่ยพวกเราเกิดมาในชีวิตเนี่ยความสุขอย่างนี้น่ะจะเคยเจอบ้างหรือยัง นะ เนี่ยกายวิเวกและใจวิเวก เราจะเคยสุเจอบ้างหรือยัง บางทีเนี่ยในชีวิตเนี่ยไม่เคยเจอเลย เคยเจอความสุขแต่อาศัยกามสุขเท่านั้น ไอ้ความสุขแปลว่าที่อาศัยคนอื่น ไม่ใช่มีตนของตนเป็นที่พึ่งหาความสุขได้โดยตัวของตัวเองไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้หาความสุขได้โดยตัวของตัวเองนะคะไม่ต้องอาศัยคนอื่น และท่านก็ไม่ยินดี จะขาดอะไรแต่อะไรทีนี้เราอ่ะบางทีก็จะเจอกันบ้างหรอกเล็กๆน้อยๆแต่ถึงอย่างนั้น ก็ไม่น่าจะเจอ จะว่าเจอค่ะถ้าเจอแล้วแล้วก็ธุระอะไรแหละจะมาห่วงความสุขในกามคุณ ฉันว่าไม่เจอนะพูดกันโดยเหตุผลนะคนที่เจออย่างนั้น ดีอย่างนั้นวิเศษอย่างนั้นแล้วนี่มันเหนือกว่ากันมากนะและทำไมถึงจะละไอ้สิ่งเหล่านั้นมา มาหาไอ้กามคุณอีกเล่าความสุขในกามคุณนะฮะ เช่นอย่างเราเนี่ยหรือพวกคนทำงานทำการอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมออกไปชั่วครั้งชั่วคราวอะไรแต่อะไรก็คงจะได้พบบ้างเหมือนกันความสงบในจิตใจนะก็คงแต่ถึงเช่นนั้น ก็ความสุขนั้นก็ไม่เหนือจากกามคุณ ก็ยังเป็นอยู่ใต้อำนาจของกามคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นไอ้กามคุณนั้นก็ดึงเอามาอีก ดึงเอามา ไอ้ความสุขในกามคุณก็ยังละไม่ได้ก็ยังดึงออกมาอีกอะมาหา ต้องการมาลดมาเสพความสุขจากกามคุณอีกอย่างนี้ถ้าผักอย่างนี้จริงๆแล้วแล้วก็ ละสิคะ เพราะอย่างนั้นแต่ก่อนเนี่ยที่ท่านไปแล้วเนี่ยท่านไม่ได้เกี่ยวข้องเลยทรัพย์สมบัติเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ไม่สามารถจะดึงท่านกลับมาอีกได้ เนี่ย มันก็ต่างกันนะเราก็คงจะไม่เจอคิดว่าถ้าเราได้เจอ เราก็อาจจะไม่กลับมาเหมือนกัน หรือเราเจอแล้ว แต่ว่าความพอใจไม่เท่ากับความสุขในกามคุณ ในหนึ่งสภาวะที่ทรงไว้ซึ่งธุดงค์มีบางสกุลคือใช้ผ้าบางสกุลเป็นต้นนะฮะ ก็สมควรแก่ภิกษุที่ทรงอรัญญิกะธุดงค์นี้ เพราะเหตุดังนั้นพระพุทธโฆษาจารย์เจ้า จึงนิพนธ์พระคาถาไว้ว่าปวิวิตโตอสังสัตโถ อะยะติโยคาวจรเจ้า ผู้มีอรัญญิกะธุดงค์ โยคาวจรหมายถึงผู้ทำความเพียรเพื่อจะละกิเลสนะคะ ถ้าทำความเพียรเพื่อร่ำรวยเพื่อลาภเพื่อยศนี่เขาไม่เรียกโยคาวจร โยคาวจรทำผู้ทำประกอบความเพียรเพื่อจะละกิเลส ถ้าประกอบความเพียรเพื่อกิเลสจะไม่เรียกว่าโยคาวจร พระโยคาวจรเจ้าผู้มีอรัญญิกะธุดงค์เป็นปกตินี้ย่อมยินดีในที่สงัด มิได้ละคนด้วยคฤหัสถ์และบรรพชิต และยินดีในอรัญญิกะเสนาสนะ ยังพระหฤทัยแห่งองค์พระบรมโลกนาถ คือ คือพระหฤทัยแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยินดีด้วยกิริยาที่อยู่ป่าเป็นปกติ เอโกอารัญเยนิวสังใช่แต่เท่านั้นพระโยคาวจรเจ้านี้เมื่ออยู่ในอารัญญประเทศ ย่อมได้ซึ่งรสอันบังเกิดแต่ความสุข คือเป็นองค์พระอรหันต์อันใด เทพยดาทั้งหลาย มีองค์อมรินท อมรินทาธิราชเป็นใหญ่ในเป็นประธาน ก็มิได้ซึ่งความสุขนั้นเห็นไหม แม้พระอินทร์ก็ยังไม่ไม่มีความสุขเท่านั้น เพราะงั้นสวรรค์และพรหมอะไรหมดแล้วไม่ติดเลยไม่ต้องการเลยทั้งนั้น ก็ไม่ได้ซึ่งความสุขนั้น แปลว่าความสุขอันนี้จะหาได้ด้วยลาภด้วยยศ ด้วยกามคุณหรือด้วยคนอื่นไม่ได้นะคะความสุขอย่างนี้จะต้องได้ด้วยการสงบสงัดจากกิเลสเท่านั้น ถึงจะได้ ปังสุ กุลัญจะ เอวะโสเอโสวะพโยคาวจรเจ้า นี้ เมื่อทรงไว้ซึ่งบังสกุลธุดงค์เปรียบด้วยประดุจดังว่ากษัตริย์ อันทรงเกราะ เห็นไหมเอเอห่มผ้า ในป่าช้าในหยักเยื่อในอะไรที่สกปรกอะ แล้วท่านเอามาใช้เอามาห่มเนี่ย ท่านอุปมาเหมือนว่ากษัตริย์อันทรงเกราะ เหมือนกษัตริย์ที่ใส่เกราะไว้อะแล้วกันอันตรายต่างๆใช่ไหมคะอาวุธยุทธภัณฑ์ไม่ได้ทำไมถึงได้เปรียบพระที่ ที่ทรงไว้อย่างนั้นน่ะห่มผ้าบังสุกุลห่มผ้าสกปรก น้ำเลือดน้ำหนองแล้วก็เอามาซักแล้วก็ห่มอะไรอย่างนี้ผ้าสกปรกอย่างนี้แล้วท่านก็มาใช้ได้ผ้าบังสุกุลเนี่ยเนี่ยเวลาที่ห่มผ้าบังสุกุลอยู่นะเหมือนกับเกราะ แต่ว่ามันเกราะคนละอย่าง ไอ้นี่เกราะกิเลส นะเกราะเนี่ยเกราะที่ทรงผ้าบังสุกุลเนี่ยคือเกราะในกันกิเลสได้ใช่ไหม ข้าศึกคือกิเลสเนี่ยไม่มาทำลายท่านได้ แต่ว่าไอ้เกราะของเราเนี่ยมันกันลูกปืนกันอาวุธกันหอกดาบ แต่ว่าไม่กันกิเลสได้กันไม่ได้เห็นไหมคะ ตั้งอยู่ในแผ่นดิน อันทรงเกราะตั้งอยู่ในแผ่นดินอันเป็นที่กระทำซึ่งสงคราม เปรียบเหมือนอย่างนั้นกล่าวคืออยู่ในอารัญญประเทศลาวป่า หับซ้าย หับซ้ายขวาทรงซึ่งอาวุธจะยุทธนาการกล่าวคือทรงธุดงค์เห็นไหม อันเสพสามารถเพื่อจะผจญเสียซึ่งมารนี่มารที่นี้ก็คือกิเลส อันเป็นไปกับด้วยพาหนะ ในการมิได้นาน เหตุใดเหตุดังนั้น คือว่าในการไม่ได้นานหมายถึงว่าความสำเร็จน่ะ จะจะบรรลุได้เร็วการชนะกิเลสเนี่ย จะไม่นาน พูดท่านที่ ธุดงค์เนี่ย ที่ปฏิบัติธุดงค์ได้เคร่งครัดจึงท่านได้รับความสุขนะคะ เหตุใดเหตุดังนั้นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาผู้ดำเนินด้วยญาณคติ พึงกระทำความยินดีในอารัญญวาส อยู่รักษาทรงไว้ซึ่งอรัญญิกะธุดงค์ดังนี้ สังวรรณนามาในสมาทานและวิธานและประเภทและ ประเภทและเพทะ และอานิสงส์ในอรัญญิกะธุดงค์ก็ตั้งอยู่แล้วด้วยอาการอันสำเร็จดังกล่าวมานี้ ในรุกขมูลิกะธุดงค์ นั้น เมื่อพระภิกษุจะสมาทาน พึงสมาทานด้วยพระบาลีทั้งสอง คือฉันนัง ปฏิคิตามิ แปลว่าข้าพระองค์จะห้ามเสียซึ่งอาวาสที่อยู่อันมุง ด้วยวัตถุทั้งหลายมีกระเบื้องเป็นต้น คือว่าห้ามเสียซึ่งที่อยู่คือว่า บ้านมีการมุงมีการบังอะไรต่ออะไรต่างๆหรือมีมุ้งมุ้งเป็นเครื่องกันอะไรนี้นะคะเออแต่ว่ากฎนี่จะห้ามไม่ห้ามนี่ไอ้มุ้งกฎนี่มันจะเข้าในมุ้งหรือเปล่าไม่ทราบนะคะเนี่ย รุกขมูลคือว่าจะอธิษฐานว่าจะอยู่ต้นไม้ ไม่เข้าในบ้าน ที่มีกระเบื้อง มุงกระเบื้องเป็นต้นละมุงจากมุงแฝกอะไรก็แล้วแต่ มีกระเบื้องเป็นต้น ไม่รู้ละมีเครื่องมุงเป็นหลังคาแล้วก็ สมาทานจะไม่เข้า นี่และอีกบทหนึ่งก็ลุกขมูลิกังคังคือสมาทานอีกบทหนึ่งฮะสมาธิยามิถ้าพระองค์จะพึงถือเอาซึ่งลุกขมูลธุดงค์อันใดอันหนึ่งซึ่งชื่อว่าสมาทานแล้ว เตนะ ปะนะ ลุกขมูลิเกนะอันหนึ่งพระภิกษุ ที่มีรุกขมูลธุดงค์เป็นปกตินั้นพึงเว้นเสียซึ่งต้นไม้ทั้งหลาย คือต้นไม้อันตั้งอยู่ในแดนพระนครแห่งบรมกษัตริย์ทั้งสอง และลุกขเจดีย์มีมนุษย์ทั้งหลายสมมุติกล่าวว่า เป็นต้นไม้อันเทพยดาสิงสถิตอยู่และต้นไม้มียางมีไม้รก ฟ้าเป็นต้น และต้นไม้มีผลและต้นไม้มีดอกและต้นไม้อันค้างคาวทั้งหลายเสพอาศัยอยู่นี่ห้ามนะ ลุกขมูลนี่หมายถึงจะอยู่โคนต้นไม้นะไม่เข้าในบ้าน